ส่งงานครับ Accord Gen แปด เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ล้อเดิมท่อเดิมโรงงานนะฮะ คันนี้จูน โซฮอลเก้าห้า กับแก๊ส แอล พี จี นะครับ Energy Reform นะฮะ ก็ คันนี้นะฮะ เข้ามาจากโปร ห้าพัน นะครับ มีตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีดนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะฮะ กล่องหลักใช้น้ำมันโซฮอล เก้าห้า นะครับ แล้วก็แก๊ส แอล พี จี นะฮะ Energy Reform นะครับ บวก อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าทำ remap พร้อม จูนแก๊สนะครับ อ่ะ ก็ถ้าจูนแก๊สอย่างเดียวนะฮะ จะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ก็ผมทำเป็นโปรอยู่ remap บวกจูนแก๊ส ห้าพัน นะฮะ แต่ถ้า remap อย่างเดียว สามพันห้าร้อย นะครับ จูนแก๊สอย่างเดียว สองพัน นะครับ ก็ ดันพวกองศาไฟ ปรับพวกองศาไฟให้ใช้ทั้งโซฮอลเก้าห้า แล้วก็แก๊ส แอล พี จี นะฮะ นี่นะครับ Energy Reform นะฮะ กล้องไม่โฟกัส อ่ะ โอเค ก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะเห็นสายระยงระยางนะครับ เพราะว่า เป็นสายจูนแก๊สนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Y Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ จับแก๊สด้วยนะฮะ สายเบนซินหรือสายแก๊ส จูนรถควรมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนเลยนะครับ โอเค ก็จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับ ก็ที่เห็นนะฮะ ตอนนี้เป็นแก๊สนะฮะ ถ้ารถที่มาจูนแก๊ส พร้อม remap นะครับ ต่อไปผมจะส่ง ส่งงานตอนวิ่งแก๊สนะฮะ เพราะว่าน้ำมันดูกันเบื่อแล้ว <laughs> ก็บอกเลยว่าแก๊สซิ่ง นะฮะ ของเดิมมา ตารางจูนแก๊สมาแม่งโคตรหนา <laughs> อ่า เป็นไง ของเดิมแตะนิดนึง มีอม เพราะว่าแก๊สมันท่วม นะฮะ อันนี้ผมปรับให้ใหม่หมดแล้วนะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวดู speed test กันนะครับ <sighs> เอานะ น้ำมันโคตรแพง ติดแก๊สดีกว่านะครับ แก๊สก็ซิ่งได้ อ่ะ มาเปิดแอร์เกียร์ D นะครับ แก๊สนะฮะ แอล พี จี นะฮะ สักครู่นะฮะ ไป ท้ายดึงโคตรดี <laughs> ท้ายดึงโคตรดีอะบอกเลย อ่ะ ก็ลองดูครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G แปด นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ หรือใช้แก๊สด้วยนะฮะ คันนี้น้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ส่วนแก๊สก็แก๊ส แอล พี จี เนาะ อ่ะ ลองดูว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งคือ สำหรับตระกูล Accord ซี แอล วี นะครับ เข้ามาจูนกับผมนะ ผมปรับรอบช่วยหมดนะครับ สองจุดสี่ จะมีปัญหาเวลาใส่เกียร์นะครับ ใส่เกียร์ D เกียร์ R ปุ๊บ รอบจะดิ่งลงนะครับ เป็นเรื่องปกติของโรงงานนะฮะ โรงงานเซตไว้ที่ หกร้อยห้าสิบ รอบนะครับ เข้ามาผมปรับรอบหมดนะฮะ ก็จะช่วยเรื่องสั่น ช่วยเรื่องพวงมาลัยสั่น นะฮะ สั่นสะท้านนี่ช่วยเรื่อง ช่วยเรื่องนี้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ P-Tuned จูนคันละ สามพันห้าร้อย นะครับ แก๊สคันละ สองพัน จูนพร้อมกันก็ ห้าพัน บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ตั้งวาล์วตัวนี้ด้วยก็ได้ครับ โปรตั้งวาล์วเดิมผมก็ตั้งวาล์วพร้อม remap เนี่ยอยู่ ห้าพัน บาทนะฮะ แล้วก็มาอู่ผมอยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทางนะฮะ ไกลสุดๆเลย เหนือสุดออกสุดใต้สุดนะครับ บัสรวมกันสามคันเลยนะฮะ ไปแน่นอนนะครับ แล้วก็ ติดตามเรา ได้ทั้งสามช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ ทั้งสามช่องทาง ผม ได้เบอร์ไว้ทั้งสามช่องทางเลยนะฮะ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Accord Pro ห้าพัน เพิ่มจูนแก๊สด้วย นะฮะ ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ